นิยายเรื่อง หยุดฝันร้ายของนายอิงอุ่น ตอนที่สอง เจ้านายน้อย ผมนั่งมองคนหัวเสียอยู่มุมห้อง ดูท่าแล้วลูกชายเจ้านายคนนี้ ผมเดาไม่ออกเลยว่าเขาจะเป็นคนยังไง จะใจร้ายหรือก็เปล่า เพราะไม่เห็นจะหยาบคายกับผมสักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าจะใจดีก็ยังไม่ใช่ เพราะแสดงออกชัดเจนว่าไม่อยากให้ผมอยู่ด้วย แล้วผมมันมีทางเลือกที่ไหนล่ะ ถ้าคุณนินอะไรนี่ไล่ออกไปนอนข้างถนนก็คงต้องไป แลกกับการได้เรียนหนังสือผมยอมได้หมดแหละ <sighs> เหมือนคุณนินกำลังสงบสติอารมณ์อยู่ มันถอนหายใจทีผมก็สะดุ้งที นายจะจ้องฉันอีกนานไหม ผมตาโตอ้าปากค้าง เขารู้ได้ยังไงว่าผมจ้องเขาอยู่ เขาไม่เห็นจะหันมามองทางผมเลย พ่อนะพ่อ แล้วก็เอาสมบัติมาล่อกู ถ้าไม่ติดว่าฉันรักสบายไม่อยากกลายเป็นคนเร่ร่อนเพราะพ่อยกมรดกให้การกุศลน่ะ ยังไงก็ไม่มีทางมายอมเรียนอะไรบ้าๆแบบนี้หรอก ตุ๊ดชิบหาย ตุ๊ด ผมทวนคำของคนเกรี้ยวกราด ทำไมถึงต้องคิดว่าการไปเรียนเอกอัญมณีจะต้องเป็นตุ๊ด ผมว่ามันน่าสนุกดีจะตาย เออ วันๆก็อยู่แต่กับเพชรนิลจินดา เครื่องประดับห่าเหวอะไรก็ไม่รู้ งานผู้หญิงชัดๆ อ๋อ ก็ไม่แปลกหรอกที่คุณนินจะมองแบบนั้น ยังไงของพวกนี้ก็เหมาะที่จะประดับอยู่ที่สตรีเพศมากกว่า แต่ว่าเราไม่ได้มาเรียนออกแบบหรือดีไซน์อัญมณีนี่ครับ ผมบอก คุณนินทำหน้างง อ้าว และคณะนี้มันเกี่ยวกับอะไรวะ ดูเหมือนคุณนินมันไม่รู้อะไรที่ตัวเองต้องเรียนเลยจริงๆ งานนี้คงไม่หมูสำหรับผมเท่าไหร่แล้วล่ะ ผมลุกขึ้นยืนเต็มความสูง แล้วเดินไปนั่งที่โต๊ะสำหรับอ่านหนังสือ ก่อนจะค้นหาเอกสารอะไรบางอย่าง คุณนินลุกขึ้นมายืนค้ำโต๊ะดูอย่างสงสัย ที่จริงแล้วอ่ะ คณะเนี้ยมีอยู่3สาขา คือเรียนลึกเรื่องอัญมณีออกแบบ แล้วก็ธุรกิจ แล้วก็สาขาที่เราจะเรียนนะก็คือธุรกิจอัญมณีครับ ผมอธิบายสั้นๆ ชี้ไปที่กระดาษ A4 แผ่นบางที่มีข้อมูลเบื้องต้นของคณะอัญมณี แล้วมันเกี่ยวกับอะไรวะ คุณนินยื่นหน้าเข้ามาใกล้มากกว่าเดิม มองกระดาษบนโต๊ะอย่างสงสัย ก็เรื่องงานธุรกิจ การค้า พวกเครื่องประดับอะไรพวกนี้มั้งครับ ผมเองก็ยังไม่รู้เท่าไหร่ แต่เดาๆว่าคงไม่ได้เรียนลึกเรื่องออกแบบอะไรมากมาย คงเรียนแบบบริหารธุรกิจมากกว่า ผมไม่ทันระวังตัว เงยหน้าขึ้นมองคุณนิน แต่ตอนนี้หน้าคุณนินประชิดหน้าผมจนแก้มเราเกือบจะชนกัน ธุรกิจเหรอ แล้วทำไมต้องให้มาถึงที่นี่วะ กรุงเทพก็มีสาขานี้ตั้งเยอะตั้งแยะ คุณนินขยับเข้ามาใกล้มากกว่าเดิม แถมยังเอาแขนมาโอบไหล่ผมเอาไว้อีก ชักรู้สึกมวนท้องแปลกๆแฮะ คุณนินว่าอะไรนะครับ ผมพยายามจะเบี่ยงตัวออก นี่นายเป็นห่าอะไร เอนตัวอะไรขนาดนั้น คือ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็มันใกล้เกินไปอะ ใจผมเต้นแรง ผมไม่เคยอยู่ใกล้ผู้ชายขนาดนี้มาก่อนนี่หว่า เออ ช่างแม่งเหอะ ว่าแต่นายอะต้องมาอยู่กับฉันแบบเนี้ย ไม่อึดอัดหรอ ผมตอบเลยว่าไม่ อยู่ห้องนี้สบายกว่าอยู่บ้านมุงสังกะสีของผมเยอะ แต่ถ้าบอกแบบนั้นไปคุณนินคงจะมองผมแปลกๆ ก็ไม่ได้อึดอัดอะไรนี่ครับ โอ้ ช่างแม่งเหอะ ฉันไปอาบน้ำละ ว่าแล้วคนตัวโตกว่าผมก็จัดการถอดเสื้อผ้าขว้างกระจายเต็มพื้นห้อง เหลือเพียงบ็อกเซอร์ตัวเดียว แล้วจับผ้าเช็ดตัวพาดบ่า ผมมองกล้ามท้องของคุณนินแล้วก็อดชื่นชมไม่ได้ หุ่นมันโคตรดูดีเลยอะ บ่งบอกว่าออกกำลังกายเป็นประจำ นี่ผมต้องขอเคล็ดลับบ้างแล้ว ผมเองก็อยากมีซิกแพคเหมือนกัน ไม่ได้อยากนุ่มนิ่มแบบนี้ บางทีเพื่อนผมก็บอกว่าผมบอบบาง จนเพื่อนไม่กล้าแกล้งแรงๆ เพราะกลัวจะช้ำในตาย ผมอยากจะบอกเพื่อนเหลือเกินว่าผมไม่ได้บอบบางขนาดนั้นหรอก เพราะพ่อก็ซ้อมผมเป็นประจำจนร่างกายผมเจ็บจนชินไปแล้ว แต่ในหัวใจถึงแม้จะพยายามบอกตัวเองว่าไม่เป็นอะไร มันก็เจ็บปวดอยู่ดี ทุกครั้งที่ผมมีร่องรอยเขียวช้ำไปโรงเรียน ผมมักจะบอกเพื่อนว่าไปมีเรื่องกับเด็กแถวบ้าน จนเพื่อนผมเองก็เชื่อไปแบบนั้นจนสนิทใจ ผมค่อยๆเก็บเสื้อผ้าที่คุณนินถอดไว้กระจัดกระจายลงตะกร้าสำหรับใส่เสื้อผ้าเตรียมซัก ผมไม่รู้หรอกนะว่าที่ผมวุ่นวายแบบนี้มันถูกไหม แต่ผมจะถือว่าคุณนินเป็นเจ้านายคนหนึ่งของผมก็แล้วกัน จะได้สะดวกใจที่จะรับใช้ นายทำอะไรกับเสื้อผ้าฉัน ผมสะดุ้ง คุณนินออกมาจากห้องน้ำในสภาพเปียกโซก แล้วก็นุ่งผ้าเช็ดตัวเพียงผืนเดียวยืนจังก้าอยู่หน้าห้องน้ำ พร้อมส่งสายตาตั้งคำถาม เก็บเสื้อผ้าคุณนินใส่ตู้ไงครับ ผมไม่รู้หรอกว่าผมทำถูกไหม มันอาจจะเป็นการก้าวก่ายของใช้ส่วนตัวคนอื่นมากเกินไป แต่คุณนินก็เดินนิ่งไปที่เตียงก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งมองผมเก็บเสื้อผ้าของเขาต่อเงียบๆไม่ได้พูดอะไร จะเก็บก็เก็บไปดิ แล้วเสื้อผ้านายอะ ผมมองไปที่กระเป๋าเก่าๆมุมห้องแทนคำตอบ เสื้อผ้าผมมีไม่เยอะหรอกครับ เก็บเอาไว้ในกระเป๋าแบบนั้นก็ได้ อีกอย่างผมไม่กล้าใช้ตู้ของคุณนินด้วย ผมสารภาพไปตามตรง เสื้อผ้าผมตัวละ100-200 แต่ของคุณนินนี่คงไม่ต่ำกว่าตัวละพัน ดูยังไงก็ไม่เหมาะที่ผมจะเสอะใช้ตู้ร่วมกับเขา ถึงแม้จะต้องอยู่ห้องเดียวกันอีกนานก็เถอะ เอาชุดนอนฉันมาดิ ผมรีบทำตามคำสั่ง หยิบชุดนอนที่เป็นเสื้อแขนยาวกับกางเกงขายาวที่เพิ่งพับเก็บในลิ้นชักให้คุณนิน เฮ้ย ผมเผลอแหกปากลั่น เมื่อคุณนินรับชุดนอนในมือ พร้อมกับดึงผ้าเช็ดตัวออกจากเอวในทันที แล้วข้างในก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยสักชิ้น โอ๊ย คุณนิน ตกใจอะไร นายไม่เคยเห็นหรือไง ของนายก็มีปะ ผมมองท่อนเนื้อที่แกว่งไปมาตรงส่วนกลางลำตัวสลับกับหน้าของคุณนิน ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นคนแก้ผ้าต่อหน้าต่อตาแบบนี้สักครั้ง ตาจะเป็นกุ้งยิงไหมเนี่ย ขอโทษครับ ผมรีบหันหน้าหนี กลับไปจัดเสื้อผ้าแขวนใส่ตู้อย่างงกๆเงินๆ เหงื่อซึม มือไม้สั่นไปหมด ภาพอุจจาตานั้นติดตาจนลบไม่ออก ผมว่าผมควรไปซื้อน้ำยาล้างตามาจัดการลูกตาตัวเองสักหน่อยคงจะดี แล้วนี่จะนอนยังไงวะ เตียงก็มีเตียงเดียว คุณนินบ่น สารภาพตามตรงว่า2วันก่อนหน้าที่คุณนินจะมา ผมถือวิสาสะนอนเกือกกลิ้งความนุ่มบนเตียงอย่างมีความสุข ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยนอนที่นอนดีๆแบบนี้เลยสักครั้ง แค่เนี้ยผมก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวผมนอนข้างล่างเตียงครับ คุณนินนอนบนเตียงได้เลย พื้นห้องกระเบื้องแบบนี้ผมนอนได้สบายอยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหาของผมเลย แต่ว่าผ้าห่มไม่มีแฮะ ไว้พรุ่งนี้ค่อยกลับไปเอาที่บ้านมาแล้วกัน คืนนี้คงต้องนอนอย่างนี้ไปก่อน นายมีฟูกหรือไง ไม่มีครับ ไม่เป็นไรครับ ผมนอนได้สบายมาก ดีกว่าไม่มีที่ซุกหัวนอน ผมบอกยิ้มๆอย่างคนอารมณ์ดี สถานการณ์ไหนๆผมก็ฝึกยิ้มให้มันชินไปแล้วล่ะ งั้นเอาผ้าห่มนี่ไปรองนอนก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวให้คนเอาฟูกมาให้ เจ้านายน้อยของผมโยนผ้าห่มบนเตียงลงมาให้พร้อมหมอนอีกใบ จะว่าไปแล้วมันก็แอบใจดีเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะหาเวลามาลงบ่อยๆนะคะ แต่ว่าก็แต่ละตอนมันก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ เรื่องนี้มีประมาณ 30 ตอน ฝากทุกคนกด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันตอนหน้าค่ะ